มาพ้อน้องหน้าครับ
คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมสาว
โสดคือเก่า
แน่อ่ายังคือเก่าอยู่บ่ได้พ้อกันเป็นปี
ยังโสดคือเก่า
อืมปีหนึ่งเต็มๆยังโสดคือเก่าว่าซั่น
<laughs> ใส่กับพอกันไม่ใส่กับพอกัน
ไปพ้อ เนาะ คันได้มาแถวนี้แล้วพ้อโลดนะ
คันคันคนมันสิแม่นอยากไปใส่กับพอ่
แน คนมันสิแม่
มาพอกันวันนี้
บ่คิดว่าสิได้พ้อครับบ่คิดอีหลีใด
เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้
บ่
โมโหว่าสิมา
ไปเฮ็ดหยังมาคือแก้มตุแก้มตุ้ยขึ้นวะ
ฮะ
ฮึ
เป็นจะได้นอน
อ
นอืนดูหลาย
ม นอนหลาย ตาก็เหลื่อมพาบๆหน้าก็เหลื่อมพาบๆปากก็แดงโสดอีกแล้ว
สวยขนาด โสด โสดคอย
อืม
บ่หั้น
ก็คอยก็โสดตลอด
บ่หั้นก็โสดแล้วก็เอาอีกแล้วก็โสดอีกแล้ว
เอา เอาคนคนโสดจะให้เฮ็ดจังไรอ่ะคันสาก
แล้วผัวจักคนแล้ว
หัวบ่ทันมีมีแต่ลูกสองอยู่
ว่าไม่ได้อย่างไร
<laughs> ลูกสอง
บอกไปเลยว่าเขาขายบ่ออกเจ้าเด้อ
เออ เอาจำปาเมืองซ้ำครับ มายามใดก็หยอกเพิ่นครับยามเพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นก็ฮ้ายหน้าบูดอึ้งตึงปานเหม็นขี้เนี่ย <laughs> เมื่อเด้อจื่อได้บ่นี่บ่ตัวนี้บ่โอ้มีโอกาสสิมาอุดหนุนไปเมื่อแล้ว อืม
Okay, enjoy. Have a good time.
ไป thank you ตัวใหญ่เยอะเยอะอ่าปากก็มีโอ้ปลาขับก็ได้ตอนนี้เรากำลังสิเมื่อครับกำลังสิข้ามกลับคือเข้าสู่หน้ากระสังถ้าบักครับแสงเอ้ยบักกำลังไปว่าหั่นอ๋อให้เบิ่งแหน่เด้อป่าฮะเอ้าถึงว่าถามเราได้บ่หลายบ่หลายบัดนี้อ้ายจื่อปลาสามตัวนี่ได้เดะจื่อได้อยู่เดะ <laughs> มื้อเช้านี่ปลาสามตัวนี่อืมปลาแค่สดๆเลยครับขึ้นจากอันนี้ได้บ่หลายแล้ววะเต็มเลยนี่ก็ถือว่าเป็นบ่หลายครับปกติจะได้หลายกว่านี้ครับ อืม
โอ้ตัวนี้แหละตัวมันถีบแท้
ฮอดแล้วครับ นากระสัง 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 สองคันเด้อ นี่คือปลาจากดอนเดชดอนค้อนะครับ มาร่วมกันอยู่นี่ เพื่อจะส่งออกตลาดต่างๆครับสู่เมืองต่างๆ เอาก็เดินทางกันต่อครับ ว่าสิเดินทางเข้าสู่ขีนาคครับ ตลาดเช้าขีนาคเดี๋ยวถ้าติดตามชมครับ มาพ้อน้องนาครับ
คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมสาว
โสดคือเก่า
แน่ อ่า ยังคือเก่าอยู่ บ่ได้พ้อกันเป็นปี
ยังโสดคือเก่า
อืม ปีหนึ่งเต็มๆ ยังโสดคือเก่าว่าซั้น
<laughs>
สาวขาย เอ่อ ขายเครื่องตลาดขีนาคครับ ยามมื้อเช้า แม่นบ่
แม่น
ขายเจ้าของก็บ่มีไผซื้อ ขายบ่ออกจักเทื่อ
<laughs>
<laughs>
ขายขาดแต่เครื่อง
ขายขาดแต่เครื่องพอดีเพิ่น
ของอะขายขายบ่ขาด
มาแวะซื้อโรตีพอดีเลย เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเลี้ยงผมนำอันหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไปได้ถามอีหลี ยังโสดคือเก่า
โสด
ป๊าด กะด้อกะเดี้ยประกาศแล้วก็ประกาศเนาะ
<laughs>
Facebook ก็แจกซะซายไปแล้วเนาะ ก็ยังโสดอยู่เนาะ โสดนี่คือคนล้มจักคนแล้ว เอ๊ะ
อิหยัง
มีคนล้มจักคนแล้ว
บ่มี
<laughs>
<laughs>
โอ้ย บ่คิดเดะว่าสิมาพ้ออยู่นี่เดะ คือว่าจะไปพ้อ
ไปไสก็พ้อกันไปไสก็พ้อกัน
เนาะ คันได้มาแถวนี้แล้วพ้อโลดนะ
คันคันคนมันสิแม่นหั้นไปไสก็พ้อ
แหน่ คนมันสิแม่น
<laughs>
หรือสิแม่นอีหลีซั้นบ่
<laughs>
<laughs> อันนั้นก็เฮ็ดโรตีไปนำยิ้มไปนำเดะนั่น
สิไหม้เด้อ
อืม
ขายขายคนเฮ็ดโรตีอะ
อืม แล้วก็ยิ้ม
พ่อบ่พ่อ
เท่าใด อันแผ่นเท่าใดฮะ
แค่ละยี่สิบพัน
ยี่สิบพันบ่ ข้อยเอาสิบพันครึ่งได้อยู่บ่
ยี่สิบ
ยี่สิบไปไสวะ เงินยี่สิบไปไสวะ
อ่ะตัดทำตัด
หาเงินก่อนนะ ให้เลี้ยงก็บ่เลี้ยงเว้ย
<laughs>
เอาให้ข้อยนำแผ่นหนึ่ง ให้น้องแผ่นหนึ่ง
เอาใหม่บ่เลือกตัวแล้วล่ะ
อ่า
เอาไหม
เป็นหยังตัวใหม่
เอาไหมมันจังอร่อย
แม่นบ่ ตัวใหม่แซ่บกว่าบ่ เอาตัวใหม่ซั้น ตัวใหม่มันจั่งร้อนร้อน
ปั่นแหน่อะโวคาโดเด้อ
โอ้ ย
บ่หวานแรง
อะโวคาโดบ่ได้บ่ต้องคาโลเหรอ
<laughs>
ของโล
คาโล
น้ำปั่นพอเรียงปั่นพอ
ป๊าด นี่มีห้าสิบพันนี่ไป
<laughs>
มันได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น บ่มีก็ติดเพิ่นไว้เด้อ
พอดีพอดีเลย
บ่พอดีบ่
มาพอกันวันนี้
บ่คิดว่าสิได้พ้อครับ บ่คิดอีหลีใด คิดว่าไป เอ้า เจ้าคือสิปิดแล้ววะ มันก็สวยแล้วเดะ
ปิดสิบสิบโมงก็ปิดแล้ว
อืม สิบโมงปิดแล้วเนาะ ปิดร้านแต่บ่ปิดใจ
ใจเปิดตลอดแต่บ่มีคนเข้ามา
อื้อ น้องนาครับใจเปิดตลอดแต่มีคนเข้ามาเด้อสาวขี้นากเมืองโขงคนผู้ใดที่เอ่อได้เบิ่งคลิปผมน่าจะรู้จักกันดีครับก่อนหน้านี้ครับแต่โดนพู้นน่ะ
เอฟ ซี ข่อยหลายอยู่เอฟ
เป็นปี
ซี ข่อยหลายอยู่
แม่นบ่
คนถาม
ก็
คนถามมาหลาย
อาแสดงว่ามีคนแอดหลายเด้อนี่มื้อนี้เป็นไงแจกอีกบ่มื้อนี้
หึ
แจกอีกบ่มื้อนี้แจกอีกบ่บ่กล้า
บ่แจกได้เทื่อแล้ว
<laughs> บ่กล้าแจก
แจกได้เทื่อแล้ว
แจกหลายเทื่อเดี๋ยวๆๆซุมื้อนี้มีคนลมจักคนถามอีหลี
บ่มี
เอาแท้ๆเอาจริงๆ
บ่มีพอคน
แท้เลยนี่บ่
<laughs> ความจริง
อย่าไดเขาเบิ่งอยู่เขาเสียใจได
ความจริง ความจริง
แน่ผู้บ่าวก็บ่มีคนลมก็บ่มี
<laughs> บ่มีบ่มี
เปิดแต่ร้านคุมื้อ
<laughs> เปิดแต่หาดใจก็เปิดคือกันแต่บ่มีคนเข้ามา
น่า ใจก็เปิดคือกันว่าซั้นน้องนาว่าเปิดใจเลยครับมื้อนี้เลยบ่ได้กินปลาจ้อยเนาะซุมื้อครับ
มื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่น
บ่มื้ออื่นบ่อยู่มื้ออื่นมื้อแล้วได้
เราเปิดร้านหยัง
ได้ ได้เห็นหน้าเจ้าก็มื้อเจ้าต้องไปเบิ่งในคลิปอ้าย
มาเบิ่งแต่หน้าแล้วก็เมือบ่
อืม
บ่บอกก็บ่ได้บ่
น่ะ บ่ได้ต้องไปเบิ่งในคลิปไปไล่เบิ่งเอา
ไปหยังให้เปลืองเน็ตอีกบ่
ฮะ
ให้เปลืองเน็ตบ่
อ้ายจั่งสิพอได้มีรายได้ต่อไปอะนะ <laughs> อืมเราเปิดร้านขายเครื่องขายเกิบอุ้ยตึ้มตึ้มตึ้มรถก็ได้
แจ้ง
ขายหยังแหน่น้องนาขายหยังแหน่อยู่ร้านมีหยังแหน่
ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเล็ก
ขายเกิบ
ขายเกิบ
ขายเสื้อผ้าเด็กน้อยขายกางเกงใน
<laughs>
ขายเสื้อใน
ขายจองการมาเด้อ
เออ
ใครอยากได้กางเกงใน
อยากได้ไซซ์ใหญ่ไซซ์น้อยมีให้เลือกอยู่บ่
<laughs> มี มีให้เลือก
ฮะ ฝนตกเว้ยเปียกเว้ย
เพื่อฝนค่ำหั้นแหละ
อีหลีเปียกอีหลี
สิมาหาน้ำปั่นนำมา
หาน้ำปั่นบ่ไปให้นำไปบ่นำไปก็นำนำไปเลยนำไปเลย
หาไหมค่ะคนสวย
อ่าค่ะคนสวยครับร้านน้ำปั่นตลาดขี้นากเมืองโขงมาเด้อครับผู้ใดอยากอ่าอุดหนุนเพิ่นก็มาเด้อครับภูมิใจขายครับแซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่คนกินปากไผปากมันเด้ซะแม่นบ่
<laughs> เอาขอหายแล้วเดี๋ยวเราไปหา
บ่รู้ใดจ่ายให้นำเด้อ
เราขอไปเอาเงินแล้วก่อน
อ้าว
ขอหายจะได้ตะวะตัวนั้นใจเอง
เท่าใด
เขาต่อใจใจเปิด
ห่าสูว่าให้จ่ายให้แหน่ก็บ่ได้เนาะจ่ายเองแล้ววะเท่าใดเกาะซาวบ่
แม่นๆ
มีเงินบ่น้อบัดนี้ซาวก็ได้สิบซาวซาวพอดีอืม
ครับครับขอบคุณหลายๆ
อาชี
เสร็จแล้วไปไสบัดนี้หึ
เมื่อนอนเมื่อนอน
นอนตื่นมื้อเช้าบ่นี่
เรียนสาวจะตื่น
สุดยอดอีหลีตอนแรกรู้บ่
ขอบใจ
อ้ายมานี่อ้ายอุตส่าห์หาเฟซเจ้าจนว่าว่าสิทักเจ้าเพื่อที่จะอ่า เพื่อจะพาเลิกสมมุติปิด เราปิดร้านเนาะ เราก็ไปเลาะจั่งซี้นะ อ้ายอยากไปพู้นแหม
ก็ได้
อ้ายอยากไปพู้นแหมเออ
ไปคอนเอาเพลง
แต่ว่าตอนนี้เบิดเวลาแล้วเบิดเวลาสำหรับเจ้าแล้ว
เพราะว่า บ่ได้สันมา
อีกน่าจะเบิดฝนพู้นล่ะ หลายเดือน
ก็ได้
จั่งพ้อกันใหม่เนาะ ยามว่างเนาะ
สิ
เบิดฝนพอดี
สิพาเที่ยว
เออ หั้นแหละ พอดีเลย
คอนเพลง
เดี๋ยวสิให้เป็นนางเอกแบบคักคักเลย
<laughs>
นางเอกเต็มโตเลย ตอนนี้เป็นนางเอกชั่วคราวไปก่อน
เสือขาวเพราะว่าเพราะว่าสิกลับแล้วเพราะว่าจะสิกลับแล้ว
แวบไปแวบมา อ่า เดี๋ยวมื้อหน้านัดกันดีดีเนาะ
โอเค
เป็นนางเอกแบบเต็มโตไปเลย เอาหลาย อี พี อี พี ไปเลย
<laughs>
เปิดใจไปเลยเนาะ
โอเคขอบใจหลายๆบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
<coughs> ไปบ๊ายบาย ไปโชคดี โดย
<laughs>
ได้หยังเมือกินเนี่ยฮะ
ได้เข้า
อืมกินบ่เบิดก็ห่อเมือครับ สุดยอดอีหลีเพิ่นนี่
บ่เขาไปให้ไก่ <laughs> เขาไปให้ไก่ก่อนไก่ก็ซื้อใหม่ไก่ก็ซื้อใหม่
เป็นตาร่ำตารวยอีหลี เอาไปไว้ไสเงินกะด้อกะเดี้ยผู้บ่าวก็บ่มี โอ
<laughs>
้ ดุเลยครับนี่ อายุยังบ่หลายครับ แต่น้องก็ดุครับ ดุแบบว่ามาขายเครื่องคุมื้อ เอาไปทางนี้เหรอ
แม่
ไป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 บ๊ายบาย
บาย
โชคดี จั่งพ้อกัน ออก ออกมาจากขี้นากเมืองโขงครับ มาฮอดโรงแรมจำปาเมืองซำคือเก่าครับ เมืองปากเซ ตอนแรกว่าสิเข้าสะหวันนะเขตบ่ไหวครับ ฝนก็ตกครับ ฟ้าก็ร้อง ท้องก็หิว แต่ว่ายังดีที่มีสาวสวยคอยต้อนรับ
แต่นะ
เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้
เมาะ
โมโหว่าสิมา
ไปเฮ็ดหยังมาคือแก้มตุแก้มตุ้ยขึ้นวะ
ฮะ
ฮึ
เป็นจะได้นอน
อ
นอืนดูหลาย
ม นอนหลาย ตาก็เหลื่อมพาบๆ หน้าก็เหลื่อมพาบๆปากก็แดง
บอกแล้วว่าหนา บอกบอกแล้วว่าหนาเดียว
เอ้ามันเหลื่อมเดะมันเป็นเกล็ดๆเนาะ มันเหลื่อมๆอะ
ฮะ
มันเป็นเกล็ดๆเดะมันเหลื่อมเด้
น่าเรือ
เอาเป็นสไตล์
อืม ไปฆ่าขี้แมงวันออกบ่ฮะ ป๊าด ไสเบิ่ง
โอ้ยอยาสิซูมหลายแม่โอ้ยเจ้านี่
<laughs> อันนี้
เอาความอาจารย์ก็เอาความงามเขาเบิ่งแหน่เอาบ่แล้วก็เอาแต่ความขี้ร้ายเขาเบิ่งเนี่ย
ฮะ อ้าวก็ความงามล่ะ อันนี้จะชื่อหยังก็ลืมชื่อเจ้าแล้ว
บ่บ่แล้วลืมมันสิแล้วเนาะ
โอ้ยเป็นปีแล้ว บอกมา
โอ้เป็นปีอยู่ใส่
เจ้าชื่อหยังก็
ฟัง
ปีแล้วเว้ย
ต้นปีแล้วมาบ่
ฮะ
ปีแล้วเนาะ
บ่จือ
เออ อันนี้ก็เป็นสาวขึ้น เป็นจั่งใดแสดงว่าหัวใจเป็นสีชมพูแม่นบ่
<laughs>
<laughs> ถูกบ่
แม่แม่
บ่บ่ถูกเดะนี่ถูกต้องเดะนี่ ผู้บ่าวบ้านใดผู้บ่าวบ้านใด บอกดู
เออฮะ
บอกดูผู้บ่าวบ้านใด
ผู้บ่าวปากเซ่นี่แหละ
แน่ คิดฮอดเด้อบอกเขาเด้อ
เขาอยู่เวียง
น่า เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อันนี้เริ่มเริ่มมีผู้บ่าวแล้วครับ ตอนนั้นมาตอนนั้นโสดโสดครับ
แม่นว่ะ
ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยขี้ไคบ่ร่อนครับ ตอนนี้เป็นสาวแล้ว
ยี่ใครบ่หลอน
<laughs>
ยี่หอดยี่หอดแฟน
ว่า อืม คิดฮอดแฟนเอ้าๆโทษๆ
แม่แม่
อันนี้เดะซะ เป็นจั่งใด ไปฆ่าฟงฆ่าไฟเตรียมเข้าพาขวัญบ่หรือแนวใด
ยังอ่ะ
แฮ
ก็
้
โสดเลยนะโสดได้แล้ว
สิได้ขึ้นคานเนาะโสด
โสดอีกแล้ว
โสดเขา
อืม
บ่หั้น
ก็เขาก็โสดตลอด
บ่หั้นก็โสดแล้วก็เอาอีกแล้วก็โสดอีกแล้ว
เอา เอาคนคนโสดจะให้เฮ็ดจั่งใดอะคันสา
แล้วผัวจักคนแล้ว
ผัวบ่ทันมีมีแต่ลูกสองซื่อ
ว่าบ่ได้ยากเลย
<laughs> ลูกสอง
บอกไปเลยว่าเขาขายบ่ออกให้เจ้าเด้อ
อืม หกศูนย์ห้าเอาให้ข้อยแหน่ ว่างอยู่บ่
หึ
หกศูนย์ห้าว่างอยู่บ่
หกศูนย์ห้าหกหนึ่งห้า
หกหกเออหกหกหนึ่งหกก็ได้หกหนึ่งห้าก็ได้หกหนึ่งว่างอยู่บ่
หกห้าหรือหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกก็ได้หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกเหรอได้เลยเหรอแค่ทีบ่มาโดน
พอคอยคือบ่ดังบ่ได้ได้พอไป
ฮะ ไปหยัง
<laughs> บ่ได้พอคอยสีดัง
ดังห้องดังๆติถ้าอยากดัง
<laughs> เอาเออจ้า
อ่า
แค่ทีบ่มาบ่เห็นบ่มาบ่มองเป็นจริงทั้งที่ต้องมีของฝากของฝากมานำดอก
ที่จริงมันมีอยู่ดอกแต่ว่าอ้ายฝากผู้สาวนำทางเบิดแล้ว
อ้าวอย่าไหน
เสียใจเด้
<laughs>
บ่บ่เปิดห้อง
แหน่เปิดแล้วเนาะ
ห้องเต็ม <laughs> ห้องเต็ม
ห่างเต็มแล้ว
อืม
แล้ว
พี่เขาลงบอกไง
เอาโทรไปบอกเจ้าของเราได้
เขาบอกว่าจะได้
ผมตั้งกล้องให้เบิ่งคักๆเลยครับ
ตั้งเงียงได้ค่ะ
น่ารักบ่ครับ
อืม
มันเงียงมันมันหนักทางพี่
โอ้ตัวสวยจังเลย
แต่กี้ อืมงามอยู่เดะเนาะเอาดีแต่ถึกจังหวะแต่งหน้าพอดี
ยังว่าแต่งพอดีแล้ว
ถ้าถ้า
ดีแต่ว่าแต่งหน้าแต่สอง
ถ้าตอนบ่แต่งหน้านี่อีเลอะเบอะบะเด้ครับสองคนนี้
บ่บ่บ่อยากดูบ่ได้กล่องนี่
เอออยู่บ่ได้เอียงจักหน่อยก่อน
บอกว่าบ่นะฟิลเตอร์ก็ใส่บ่ได้สองแสน
เท่าไหร่นี่ สองแสนแหละ
สองแสนคือเก่า
แต่กี้แสนห้าแล้วก็มาแสนแปดแล้วก็มาสองแสนอันนี้แสนแปดได้มื้อนั้นเรามาแสนแปดแม่นบ่
แสนเก่า
เว้ยในในหนึ่งก็ว่าหลานปลายตัว
อิหยัง
จักสักฝา
โอ้ย
ในในก็ว่าหลานปลายแต่แต่มันแต่มันหิวเนี่ย
การพูดยัง
เอา
เพื่อนมาในเฟซค่ะให้ติปบ่โอ้ขอบใจ
ในที่ละหน่อยนะคะคือคือโอ้ย
อุ๊ย
ค่าของบ่ครบแม่นพวกข่อยแล้วได้นี่
ผมบ่อยากขึ้นห้องเลยครับบัดนี้
บ่แม่นแม่นจ้ะ
เอาของแล้ว
ฮะ บ่มันบ่ได้ดับมันบันทึกคือเก่าหั้นล่ะ
ของแม่นเหรอคะ
อืมสาวจำปาเมืองซ้ำครับมายามใดก็หยอกเพิ่นครับยามเพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นก็ร้ายหน้าบูดอึ้งตึงปานเหม็นขี้เนี่ย
ไม่กี้
<laughs> โอ้เมื่อยเดะ
ขี่รถซื่อๆก็ว่าเมื่อย
ฮะ
เดี๋ยวอ้ายเลาสิให้ทิปเรา
ได้ใส่ตีพ่อหลังเกาะหลังเกาะ <laughs> เดี๋ยวคือหลังเกาะ
อิหยัง
ให้ตัวน่ะ
เอานี่
พี่ก่อนเนี่ย
ให้ทนหน่อย
โอ้ย
นี่มื้อนี้เจ้าดวงดีเดะนี่
โอ้
<laughs>
แล้วพ่อดวงดี
เออเจ้าดวงดีเด้เจ้าได้สองพัน
หลายๆกว่า
อืม
พันหนึ่ง
เจ้าดวงดีได้
โอ๊ยสักคือแต่
บ่บ่
งาม
อันนี้ถึงถึงสิให้น้อยมื้อนี้ในอนาคตอาจสิได้หลายก็ได้
โอ้ยสิท่าเบิ่งเด้อสิไปย้อน่เบิ่งสิไปย้อนเบิ่งคลิปคืนเด้ออย่ามาจีบสาวไปลงไปเป็นว่าอย่างเงี้ย
นี ต้องขึ้นเด้ น่ารักขนาดครับมา
โอ้ หกสองหกอีกแล้ว
มายังน่ารักคือเก่าอ๋อรักเมืองปากเซ่ครับเมื่อคืนก็มานอนปากเซ่คืนหนึ่งครับก็เลยหยอกน้องไปนิดนึงครับพอได้ยิ้มพอได้หัวระหว่างทางครับตอนนี้ก็ตื่นขึ้นครับประมาณเก้าโมงครับผมจะเดินทางเข้าสู่พุ่นละครับแขวงคำม่วนสปลาวครับโดยการขับรถยิ่งยาวเลยครับระยะทางประมาณสามร้อยนิดๆครับน่าจะถึงพุ่นละครับบ่ายสามบ่ายสี่พุ่นละครับเดี๋ยวถ้าติดตามชมครับแต่ว่าระหว่างทางผมอาจจะแวะอยู่นะครับจะแวะเพื่อที่จะ สร้างสรรค์คอนเทนต์ให้ทุกคนได้เบิ่งครับตอนนี้ก็กำลังจะข้ามขัวครับ เดินทางปลอดภัยโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับนครปากเซ่เพิ่นอวยพรครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยคือกันครับ ผู้ใดที่จะจากกันก็โอกาสหน้าก็ขอให้พบกันใหม่ครับ เก็บเรื่องราวดีๆระหว่างทางกันไว้ครับเรื่องราวบ่ดีก็ทิ้งไปครับ ขอให้จดจำแต่สิ่งดีๆครับเดินทางกันครับเดี๋ยวพาไปไหว้พระก่อนครับก่อนที่จะกลับเข้าสู่ปากเอ่ยคำมวลครับ